ก็มีโฮมฟาร์มาที่15ดเจดือน7 2025ตัวนี้จะเป็นเบีย้ยบางมอนเนาะเป็นเบีย้ยใหญ่เลยเนาะปลูกใส่โถ12นิ้วเนาะบางอันก็เป็นโถ10นิ้วเนาะสำหรับลูกค้าหลายคนเพิ่นก็บอกว่าอยากได้ต้นใหญ่เลยเนะาะไ่อยากเสียเวลาทาต้นน้อยเนาะเสริมกจัดให้เลยเนาะเป็นต้นใหญ่แบบนี้เลยบางต้นก็จะเป็นมากเรียบร้อยแล้วเนาะไปปลูกบ่ดนเนาะบางมอนี่ปลูกงายอยู่แล้วเนะาะบอกตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นมากแลนะ้วเนาะ น้ำฝุ่นนี่หมากจะบ่หลายแล้วก็บใยญ่านไดนเนาะคือยามแรงเนาะจริงๆแลนจะเป็นยามแรงคนจะเป็นลายเนาะสาหรับงานมอสนากการบ่ยากเนาะตอนกิ่งหรือว่าการกิ่งคือกับต้นไม้ทั่วไปเลยเนาะแต่ว่าจะออกหากง่ายกลัวเนาะเป็นอย่างต้องการเนาะเพราะว่าเฮาการกิ้งหรือว่าตอนกิ่งนี่ก็เพราะว่าเขาต้องการงานที่ว่างหญ่เนาะหล้วการงานที่สมบูรณ์เนาะถ้าเฮาซ้ําก็จะได้งานที่ว่าสั้นหล้วก็น้อยเนาะเพราะว่าคัน่นซ้าแล้ว่นจะ มันจะยากก่อนมันจะเกิดหักงากนเขาตอนกิ่งเนาะหลังจากเขาตอนกิ่งได้แล้วเขาก็จะตัดเนาะส acy, ําหรับตัวนี้หักซ้ํานี้พอดีเลยเนาะสําหรับพอดีซ้ําเขาก็จะตัดมาแล้วก็กเขาจะมาแก้เสื้อฟ้าหล้วก็ถุงยางห่มนี้ออกเนาะมันจ็จะได้หักงาแบบนี้เลยเนาะซ้ํานี้พอดีงามเนาะถ้าว่าปะให้หักแก่คนนี้จะพาให้หักเนาเนาะสําหรับขี้แบบข้านี่เนาะแมนเท้าเอาออก เขออกก็ได้เนาะมันออกง่ายอยู่เขาก็จะจงไว้เป็นแบบนี้ถ้าว่าจงขีบกข้าวไว้หลายเนาะน้ำนี่มันละดูฝนเนาะมันจะฟ้าให้หากเนาเนาะมันก็จะได้งานใหญ่แบบนี้เลยเนาะเขาจะใส่ถุงดำเนาะแล้วแต่ผู้ใดมีถุงดำหรือว่าจะปลูกใส่โถเลยก็ได้เนาะเขาจะใส่ดินหนึ่งซนสามของถุงแล้วกับพักกิ่งม้อนที่เขาตอนกิ่งไว้นีเนาะลงไปแล้วก็ตักดินใส่เนาะ ดินส่วนผสมของเขาก็จะมีขี้แกบหนึ่งขี้แกบเกาหนึ่งส่วนขี้ดินขิงว่าหล่ะก่ะขี้สายอย่างหนึ่งส่วนเนาะผสมเข้ากันเขาก็จะข้อข้อ,ขอ,ขอให้ดินมันแน่นเนะาะแล้วเวลาลมพัดมาบอลั้วมีอย่างไปต้องมันมันก็จะโบ,โบโบคอนเนาะเพ็ดให้ตัวนี้หลังจากนั้นเขาจะไปไว้ในโฮมเนาะไว้ในโฮมหรือว่ามองกล้องพาสแลนเนาะโดน้ำตัวนี้ก็จะเริ่ม ติดแล้วเนาะเริ่มติดงามแล้วเ่าก็สามารถนําไปปลูกได้เลยถ้าท่านใดสนใจเนาะอยากได้เบี้ยมอนง,งามๆไปปลูกแบบนี้เนาะติดต่อกับมีโฮมฟาร์มได้เลยเด้อขอบเสหลายรับชมคลิปดีโอของมีโฮมฟาร์มแล้วพบกกันหม่คลิปดีโอต่อไป